Baby Monster ขึ้นแท่น Global Ambassador คนใหม่ของแบรนด์เกาหลี CNP เรียกได้ว่าปังตั้งแต่ต้นปีกันเลยทีเดียว ล่าสุดเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา LG Household and Healthcare ได้ออกมาเปิดตัว Global Ambassador คนใหม่ นั่นก็คือสาวๆ Baby Monster จากค่าย YG Entertainment ซึ่งได้รับการประเมินว่าเป็นดารา K-POP รุ่นต่อไปที่มีอนาคตเป็นนายแบบ และพวกเขาตัดสินว่าภาพลักษณ์ของเขาก็เข้ากันได้ดีมากกับ CNP โดยทาง CNP กล่าวว่าเราเลือก Baby Monster ซึ่งเป็นศิลปิน K-POP รุ่นใหม่ที่มีอนาคตอันสดใสมาเป็น Global Ambassador เนื่องจากภาพลักษณ์ของพวกเธอได้เข้ากับคอนเซปต์ของ CNP ได้เป็นอย่างดี จึงทำให้พวกเราได้ตัดสินใจอย่างรวดเร็วที่จะเลือก Baby Monster มาเป็นตัวแทนของพวกเรา Baby Monster เป็นเกิร์ลกรุ๊ปภายใต้ YG Entertainment ที่เดบิวต์เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมา เพลงเปิดตัวของพวกเขาคือ Batter Up ขึ้นสู่อันดับสูงสุดใน iTunes Worldwide Chart และมิวสิกวิดีโอของพวกเขามียอดดูทะลุ 200 ล้านครั้ง บน YouTube ในอัตราเร็วที่สุดในบรรดาเพลงเปิดตัวของ K-POP พวกเขาได้รับการประเมินว่าเป็นรุกกี้ปีศาจที่ไม่มีใครเทียบได้ นอกจากนี้ CPN Propolis Ampoule เป็นผลิตภัณฑ์ตัวแทนของ CNP ที่ได้รับรางวัล Olive Young Award ถึง 3 ครั้งในประวัติศาสตร์ และได้สร้างชื่อเสียงให้กับตนเองในฐานะผู้ขายที่มั่นคง ด้วยยอดขายมากกว่า 6.5 ล้านหน่วยในช่วง 7 ปีที่ผ่านมา นอกจากนี้ยังมีการขยายตัวในสภาพแวดล้อมเครื่องสำอางระดับโลกที่กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วที่สุดอีกด้วย เรียกได้ว่าได้รับการพิสูจน์ทั่วเกาหลีแล้วนั่นเอง
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า